พริกไทยนะครับ
พริกไทยไทยแท้
ส่วนผสม พริกไทยแท้เพิ่งตำมาเมื่อกี้นะครับ ผสมกับเนยนะครับ ผสมกับเนยนะครับ ขาดไม่ได้ครับบ้านผมต้องเกลือครับเกลือ
ส่วนผสมที่สำคัญที่สุด
ไอโอดีน ครับหลีกเลี่ยงรสดีนะครับหลีกเลี่ยงผงชูรส นะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรสนะครับซอสปรุงรส โอเค โอเคเดี๋ยวนะครับคลุกเคล้า คลุกเคล้า นะครับทำกุ้งย่างเนยนะครับกุ้งย่างเนย นะครับ
แล้วมันจะสุกเหรอ
นะ ไม่รู้สุกหรือเปล่าผมจึงเชิญพี่ทั้งสองเป็นหนูทดลองผมนี่แหละ <laughs> ครับเดี๋ยวรอให้เนยละลายนะครับน้องเนยละลายนะครับ เดี๋ยวเราเอามาทากับตัวกุ้งนะครับสักครู่นะครับโปรดติดตามชมครับ ครับ ขั้นต่อไปครับ
เสร็จแล้วครับ
เราเนยที่เราผสมกับเครื่องเทศอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มาใส่ในตัวกุ้งนะครับ แล้วเราก็มาใส่ตัวผ่าหลังนะผ่าหลังกุ้งนะครับ ครับผ่าหลังกุ้ง แล้วก็เอาเนี่ยครับผมล้างมือแล้วนะครับไม่ต้องลาม่านะครับ <laughs> ครับผมว่าผ่าหลังกุ้งแล้วก็นี่ยัดใส่ในตัวกุ้งนะครับ อันนี้ป้ายนะครับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ นะครับ ครับ อ๋อผมลืมไปนะครับผมลืมไป ทีแรกอะผมกะว่าจะย่างแต่ทีนี้ ข้างๆบ้าน มีเด็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเข้าในตู้ไมโครเวฟแทนอะไรกันนะครับเพราะว่าเราต้อง รักษาสังคมเพื่อนบ้านด้วยนะครับควันฟืนอะไรเดี๋ยวไปบ้านข้างๆเพราะว่าบ้านข้างๆเขามีเด็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนวิธีเป็นใช้ไมโครเวฟแทนนะครับโอเค
เยี่ยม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 
ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ตัวกุ้งครับ ป้ายเลยไม่ต้องไป ขี้เหนียว <laughs> ไปลาไปเลยลาไปเลยตามซอกตามอะไรก็ทาไปเลย เพราะว่าเครื่องเทศจะได้เข้าในตัวกุ้งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวได้ท้อง วันนี้แม่ค้าก็เอากุ้งมาขายตัวใหญ่ๆ แม่ค้าหลายหลายรายแล้วโดนผมด่านะครับ ถ้าของไม่ดีแล้วเอามาขายผมจะบอกแม่ค้าทันทีนะครับ ว่าการค้าขายคุณต้อง ซื่อตรงกับลูกค้านะครับ เอาของไม่ดีนะครับ มาขาย นะครับ บางคน ซื้อของดูของเก่งนะครับ บางคนดูไม่เก่งดูไม่เป็นนะครับ อย่างเช่นผักหรือเนื้อหมูนะครับ คนซื้อก็ซื้อไปนะครับ แต่เอาไปกินที่บ้านกินไม่ได้ หมูมีกลิ่นบ้าง ผักเหี่ยวบ้างนะครับ ก็สงสารสำหรับคนที่ ดูของในตลาดไม่เป็นนะครับเพราะฉะนั้นฝากแม่กงแม่ค้าด้วยครับว่า <laughs> อย่าหลอกขายนะครับผมถ้าผมซื้อเองผมจะพูดทันทีเลยครับ ครับ เพราะว่าผมคือผู้ซื้อนะครับ ผมผู้ซื้อผมต้องตำหนิได้นะครับ ร้านอาหารผมเหมือนกันนะครับ สไตล์กรู ของผมไม่ดี ของผมไม่ดีตำหนิได้ครับ เพราะว่าลูกค้าก็คือผู้ซื้อนะครับ ผู้ซื้อสามารถตำหนิได้ รวมถึงตัวผมด้วยสามารถตำหนิได้นะครับครับ เนี่ยครับนะครับจะอยู่ในลักษณะนี้ ไปนะ นะครับ เดี๋ยวไป เฮ้ยเอาอีกสักตัวดีไหม สักตัว เดี๋ยวนะครับสักครู่นะครับ ครับ ผมล้างมือแล้วครับไม่ต้องห่วง ทำเองกินเองไม่ต้องห่วงครับ เอาผมลืมไปนะครับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ ครับวันนี้พี่ชายผมมาเยี่ยมถึงบ้านนะครับ พี่ชายนะครับ โอเคพี่อำนาจนะครับ
ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะครับปรุงเสร็จแล้วครับ
ครับ ดูน่าจะแซ่บนะครับ สีแดงก่ำเลย <laughs> โอเคนะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะปรับ เอาเฉพาะด้านบนอย่างเดียว แล้วก็ ใช้เวลาสัก15 นาทีครับ15 นาที ครับเอาเป็นว่าเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับ กุ้งย่างเนยแต่ <laughs> นะครับแต่ผมเข้าไมโครเวฟนะครับหลีกเลี่ยงควันนะครับ เอาจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เป็นหน้าตาอย่างนี้ เสร็จแล้วนะครับ
ความน้ำจิ้ม
กุ้งย่างเนยนะครับที่จริงถ้าเราได้ย่างสีมันจะสวยกว่านี้นะครับ
ใช่ใช่ น้ำจิ้มแถมน้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มจากพี่ชายนะครับจาก พี่อำนาจนะครับนะครับ เป็นไง
นั่นแหละ
นะครับ ครับ เมนูนี้ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะครับ เอาเป็นว่าเมนูนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
Congratulations!